นี่ค่ะ
อ๋อโอ้โหใหญ่มาก
บางวันก็ไข่เยอะบางวันก็ไข่น้อย
สวยมากเลยนะแกงได้แล้วนะครับนี่เหนียวเป็นปั้นเลย
ใส่ไข่มดแดงลงไป
ไข่มดแดงใส่ไปนะครับ น่ากินมากจ้ะ
ผักหวานสด
น่ากินน่ากินจังเลย
รับทำบัญชีให้พี่เน่ไหม
เออมีคนทำแล้วจ้ะ บัญชีนี่คือคุยกันยากมากเลยไอ้เรื่องการเงินการธนาคารนี่พี่ไม่กล้ายุ่งเลยจ้ะพี่ได้แต่อย่างเงี้ยเลยจ้ะมีคนทำแล้วจ้ะ ดูครับอีกคำนะครับ มาดูชื่อบ้านนี้ก่อนสะกดให้ถูก จวก ใช่ไหม
มันจวกค่ะ
จวก
ใช่
นะครับนี่คือปากทางเข้าบ้านจวกนะครับซึ่ง อันนี้จะเป็นบ้านเกิดของน้องใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะเข้าไปที่บ้านเนาะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ใช่ค่ะ
ด้านหน้านี่คือเขามีการขายพวกไก่ย่างหมูปิ้งนะครับ
หมูปิ้งไก่ย่างใช่ค่ะ
คุณครูทักอันนี้ลูกศิษย์ป่ะพี่
ใช่ค่ะลูก
ลูกศิษย์ลูกศิษย์พี่ยุพิน ขายอะไรบ้างครับ เออเราเจ้ารุ่นรุ่นเดียวกับน้องนี่ไหม
อ๋อไม่ค่ะคนละรุ่นค่ะ
รุ่นน้องอีก
ใช่ค่ะรุ่นน้องห่างกันสองปี
ป้าโถ สาวบ้านจวก เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดยังไงถ้ายังไม่ปิดเดี๋ยวจะมาแวะนะครับ คุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะมาแวะกลับมาก่อน เอาไว้หาเรื่องแวะหาลูกศิษย์เลยพี่ลูกศิษย์พี่ไม่เป็นไรนะ
อ่าได้เลย
เขามีแฟนหรือยัง
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้ <laughs> ไม่ถามแล้ว
เข้าไปสุดซอยเลยค่ะ
และนี่นี่นี่คือทางเข้าบ้านน้องเนาะเออน้องจูนกำลังจะพาเข้าไปเที่ยวบ้านครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนที่น้องบอกว่าเป็นชนบทอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ไกลจากตัวลำปางสักเท่าไหร่นะครับน้องจะไปดูสวนเกษตรแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของเธอครับ
เนี่ยค่ะไม้ที่แม่เอามา
แล้วก็จะทำอาหารให้กิน อ๋อนี่นะ
ใช่ค่ะที่ไปรับซื้อมาค่ะเอามาตากแดด
คือเป็นไม้อย่างเงี้ยนะ
หลุดเมื่อกี้อะ
ใช่ค่ะเศษไม้
อ๋อนี่ครับทุกคนจะเป็นเศษไม้ที่เขาเอาไปเผาทำถ่านเนาะ
กระจกลงเลยลูก
ใช่
นี่ทุกคนลองดู
ค่ะแล้วก็ไปส่งที่โรงงานนะคะ
อะไรงี้เขาไปส่งไหมเนี่ยหรือว่าเขาทำเอง
อ่ายังไม่ไปค่ะโรงงานยังไม่รับ
อ๋อ
เข้าไปทำอะไรฟืนเหรอลูก
<laughs> ค่ะ ฟืนใช่ค่ะเอาไปเผา
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะก็ทำที่เก็บไว้เลย
แล้วทุกทุกวันนี้
เพราะว่าที่บ้านเต็มมากเลยค่ะไม่มีที่เก็บ
อันนี้ที่บ้านของบ้านน้องเองป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ของบ้านน้องเองแล้วนี่เลี้ยวไหม
เลี้ยวไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ของบ้านน้องเนาะ
ใช่ค่ะเลี้ยวแล้วก็ตรงไปสุดเลยค่ะ
อ๋อโถ แล้วดูบ้านนี่ แถวนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อทุกคน
ส่วนใหญ่ก็ชั้นบนจะเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางหลังก็ออกไม้ทั้งหลัง
อ๋อครับ
ค่ะ อืมไปดูบ้าน
โอ้โหนะเดี๋ยวไปดูบ้านน้องกันนะครับทุกคนผมก็
ตรงไปเลยค่ะ
ให้ใครมาครับอ่านชื่อยังไม่ถูกเลย น้องน้อยสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนครับเราลงมาบ้านน้องจูนกันนะครับกับการที่น้องจูนเนี่ยจะพาผมไปดูสวนเกษตรของเธอแล้วก็จะพาผมไปเก็บไข่ที่คุณยายเธอ ได้ทำการ เลี้ยงไว้นะครับโอ้ย
ค่ะอ๋อมะนาว
อะไรเกี่ยวหัววะ
มะนาวค่ะ
นึกว่าดึงหัวนี่ตกใจหมดเลย
<laughs>
มะนาวเดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวอยากมีเรื่องห่วงห่วงมะนาวห่วงลูกสาว
อันนี้เป็น
เอออันนี้คือหมักหลอดเนาะ
ใช่ค่ะมันหลอด
หมักหลอดก็คืออันนี้ก็ปลูกไว้กินเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะชิมได้นะคะ
เออพี่เคยไปชิมอยู่มันจะเปรี้ยวกับมีอย่างหวานอันนี้ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือหวาน
อันนี้ต้องรอสุกจริงๆจะหวาน
อ๋อเหรออ่ะดูสุกจริงๆให้พี่ได้ไหมอย่างนี้สุกจริงไหมเนี่ย
เอาถูกับใบมันค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
มีเทคนิคยังไง
ถูอย่างเงี้ยค่ะ
ทำท่าพี่ดูก่อน
อืม
จะหวาน
อ่าถูเอาเกล็ดเนี้ยค่ะมันออกมันจะอร่อย
อ๋อพี่ก็นึกว่าจะหวาน
<laughs>
อ๋อแล้วดูเวลาถูใบใบนี่มันเป็นใบเงินคือนี้คือถูปั๊บเก็บจะออกเนาะ
ต้องลองกินดู ใช่ค่ะ
เป็นเทคนิคของสาวดอยที่เราบอกเลยครับว่าเราไม่เคยรู้พี่ว่าไอ้นี่มันปิวมากกว่าที่ติดใบมาเนี่ย
<laughs>
ไปมาไอ้ที่คนเนาะติดติดผลมากกว่าแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลองชิมดูค่ะ
จริงเหรอ นี่เขาบอกว่าเอาไอ้เศษเกล็ดนี้ออกนะครับทุกคน
ถ้าสุกเต็มที่มันจะแดงแบบแดงเลยค่ะ
อืม ตาสว่างอ่ะ
เนี่ยค่ะต้น
อืม
ขึ้นข้างบนเลยค่ะ
เก็บเอาไปขายได้อย่างนี้ไม่ไปทำน้ำปั่นขายที่ร้านอ่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อปั่นไม่ได้ค่ะเพราะเรามันมีเม็ดอยู่ข้างในค่ะเราไปนั่งฝานอันนี้ก็คือจะขายเป็นลูกอย่างเงี้ยค่ะจานละสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม น้องก็ เหรอ
ใช่ค่ะ
อีกสักลูกได้ไหมกำลังง่วงนอนเลย
ได้ค่ะนะคะ
จะตาได้สว่างสักที
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราไม่ถู
ไม่ถูกลองกินยังไงได้กัน
ได้ค่ะ
อยากดูตอนที่มันหวานๆไม่แน่ใจเป็นไหนแต่คือมันเปรี้ยวน่าดูเลย
มันเก็บใหม่แล้วจะติดเปรี้ยวนิดนึง
อืม
แต่กินแล้วตื่นแน่นอนเลย
อืม อ่ะ โอ้ยไม่ขายมันด้วย เฮ้ยระวังจูน
ค่ะ
มะนาวไม่ปลอดภัยแล้ว ในสวนน้องจูนก็ยังมีปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นหม่อนค่ะ
มอนก็มีนะครับ
แต่มันยังไม่ออกลูก
ครับ แล้วก็จะมีสวนหน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไหม
ไปเก็บไข่กันนะครับ ไปไก่ไข่หรือไก่เลี้ยง ไก่ไข่นี่ดูสวนหลังบ้านเขายังมีกอไผ่ เห็นไหม
นี่เป็นไผ่หวาน
ไผ่หวานอย่างนี้ออกมาก็เก็บกินได้เนาะ
ใช่
อ๋อนี่ทุกคนโอ้
อ๋อเข้าเข้าไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไก่จะออก
ไก่ออก พี่ไม่กลัวไก่ออกจ้ะพี่กลัวไก่ตื่นจ้ะ โอ้
ต้องปิด
มันไข่ตรงไหนอะ
นี่ค่ะในตะกร้า
อ๋อมันไข่ในตะกร้าเลยอ๋อเวลามันไข่พี่นึกว่ามันไข่ตามพื้นมันไข่ในตะกร้าเนาะ
อันนี้จะมีตะกร้าไว้ให้ค่ะ
อืม ที่ไหนพี่ดูนี่มัน
นี่ค่ะ
อ๋อโอ้โหใหญ่มาก
ใช่ค่ะใบใหญ่
นะ
จะมีสองรุ่นค่ะ ฝั่งนี้รุ่นแรก
ไหนไหนยกยกให้ดูหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวนะคะ มันเห็นนะคะ
อืมนี่คือคือนี่คือกี่แม่นะน้องจูน
เนี่ยค่ะ รวมกันหมดเลยค่ะ
ครับอ๋อ
ใช่ค่ะ มีประมาณยี่สิบกว่าตัวค่ะ รวมสองฝั่งเนี่ยค่ะ
อ่าครับอันนี้คือหนึ่งหนึ่งเล้านะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราที่เลี้ยงแรกๆเลยค่ะ
อืมจะยังไข่ให้กินได้อยู่
ค่ะ เราจะไปที่นู่น
มาดูไก่ที่สาวกว่านี้หน่อยครับทุกคน โอ้ย
ต้องปิดก่อน
จะแล้วมันออกออกนี่คือจับ จับนี่คือเงิบเลย
เดี๋ยวหมาไล่
เออ
อันนี้อีกที่หนึ่งเชิญค่ะ
นี่คือข้อที่สองนะครับพี่เข้าก่อนเนาะมา
ใช่ ได้ค่ะ
พี่เข้าไปส่องแล้วกันว่ามีไข่เยอะไหม อู้อันนี้ก็เยอะอยู่ครับ นี่คือเลี้ยงไว้กินเองหรือว่าเลี้ยงเอาไว้ขายมั้งเนี่ย
อ่าขายด้วยกินเองด้วยค่ะ
ครับก็ประมาณเจ็ดใบกับสิบใบ
ใช่ แล้วแต่บางวันด้วยนะคะ จะไม่เท่ากันค่ะ
หรอ
บางวันก็ไข่เยอะ บางวันก็ไข่น้อยค่ะ
อืมโอ้ก็พอกินครับอยู่ได้ครับนี่สุดยอด
เนี่ยค่ะแต่จะไข่ทุกวันค่ะ
ครับนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับน้องบอกจะพาไปดูทุ่งดูสวนของเธอนะครับเราก็ตามเธอไปเลยนะครับเพราะว่าเราเราจะกินข้าวเย็นที่นี่กันด้วยนะครับทุกคนสวนบ้านๆสวนมะเขือเทศนะครับของเยอะมากครับบ้านน้องจูนนี่คือพวกผลไม้รากไม้คุณยายนี่ปลูกไว้ดีหมดแล้วก็ไม่ได้เก็บไปขายด้วยเก็บไปกินน้องจูนบอกว่าเวลาเก็บไปเนี่ยก็คือถ้าเกิดแปลเป็นเงินแล้วก็คือจะมาให้คุณยายด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แหมเป็นเด็กที่น่ารัก
เอาไปขายให้ยายค่ะ
จ้ะ
สดมากเลยค่ะ
น่าเอ็นดู
มะเขือ
แล้วก็น่าเลี้ยงดูมาก <laughs> แต่ไม่ใช่พี่จ้ะต้องไปถามคุณครูนู่นอะไรพี่
นี่นี่มะเขือไม่ได้
มะเขือ
หวานหวานเลยมะเขือกรอบ
มันอ่อนไปหน่อยผมชอบแก่ๆพี่
เอาเยอะบางอย่าง
คนก็ชอบผมว่าเขากินอะไรอ่อน
อันนี้ไม่แน่นะบางทีบางอย่างเธอก็ชอบอ่อนไม่เหรอนี่นี่นี่
ๆนะ อันนี้ได้อยู่พี่อันนี้คุยกันได้หน่อยกำลังดีครับอือหือเนี่ยว่ะ
ถ้าอะไรมันโตก็จะเอา
อือหือ
มีลูกเล็กด้วยนะคะใส่
อันนี้ลูกเล็กเขาไม่เรียกว่ามะเขือส้มพี่
อันนี้มะเขือส้ม
พี่พิน
มะเขือส้มเอาใส่น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวอร่อยค่ะ
พี่พินเอาดิ
ค่ะ
แตกเลยเป็นไงอ่ะ
สดค่ะ ไม่ใช้สารเลยค่ะ
อืม ผมเปรี้ยวมาก
มันจะเปรี้ยว
แพ้บามาลองนิดนึง
ถ้าถ้าถ้าจะเป็นแบบนี้นี่มันไม่เปรี้ยวนะเนี่ยเดี๋ยวกันกันละ
นะครับพี่พิน
นี่นี่นี่โอ้โหสีแดงสวยมากเลย
อืมพี่นี่น่ารักมากเลยล้างให้ผมผมนี่ไม่ล้างเลยมีถั่วไว้ทุกคนมีถั่วเดี๋ยวไปกินถั่วต่อ
เนี่ยค่ะ เก็บได้เลยค่ะ
อืม
เก็บเองได้เลยค่ะ
เปรี้ยวน้อยๆแต่เปรี้ยวเยอะกินมะเขือเทศผิวจะสวยนี่ผมบอกได้เลยเก็บถั่วต่อ
เข้าได้ไหมคะ
ได้จ้ะพี่เก็บตรงนี้ได้จ้ะตรงนู้นแก่ไว้ตรงนู้นแก่ฝั่งนู้นแก่กินอ่อนๆบ้างกินที่แก่มากไม่ดีครับอือหือ
สวัสดีเจ้า
อร่อยมากทุกคน
แนวสวนยายเปิ่น
นะครับคนที่นี่เขาก็น่ารักเขาก็มาดูว่าทุกคนหน่อยมาทำอะไร
ไปได้เลยนะคะ
ผักกาดก็มี
ชอบในความความน่ารัก
กะหล่ำก็มี
ชอบในความแบบสวย
ความน่ารักของลูกศิษย์หรือความน่ารักของอะไรพี่ของตัวเอง
ความน่ารักของลูกศิษย์
หรือของเจ้าของช่อง
นี่มัน
นี่ค่ะ
อืมสวยมากเลยนะนู่น
อันเนี้ยแบบเนี้ยทางเหนือเขาจะเอาใส่น้ำเงี้ยวค่ะน้ำเงี้ยว
ใส่
อืม
มันจะมันจะเปรี้ยว
น้ำเงี้ยวอร่อย
อืมดูดีมากเลยข้างในก็มีชะอมนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่
แต่ว่า ถ้าเก็บชะอมใส่รถพี่ก็
นั่งไม่ได้เลย
คนละทิศคนละทางเลยค่ะ
คนที่อยู่ข้างในก็คนอยู่ข้างในก็คือรับเคราะห์ไป
<laughs>
ชะอมมันมันมันกลิ่นแรงมากทุกคนน้องน้องจูนข้าวโพดก็มีใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันมันอันนี้มันติดมากับดินค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ มันติดมากับดินเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
แม่กะ
อืม
ประมากันเตื้อสวัสดีเจ้ายาย
อืม เปรี้ยวมากสวัสดีครับ
จำกันได้อยู่ก็ จำกันได้ก็ กำลังว่า อยากกั้นพอละบอกรู้จักเลย
คุณครูยุพินอยู่นี่มาสี่สิบปีทุกคนผมบอกแค่นั้นแหละ ชาวบ้านเขารู้จักหมดอีกหน่อยเขาจะเป็น
ปลา
ลงลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ
ไปอำเภอแม่ทาเอาไปวัด
อืมนี่ทุกคนกิ้งก่าเยอะมากอยู่ที่นี่ ข้าวโพดข้าวโพด
อยู่เวียงไงเจ้า
ข้าวโพดก็ติดมาอันนี้คือมันยังไม่ไม่แก่ดีครับมันกำลังหนุ่มอยู่นะครับทุกคน ให้ดู
ใช่ลูกค้าแหละ
ให้ดูไอ้นี่มันก่อนฝอยมันก่อน ขนุนเขาก็ปลูกไว้ครับกิ้งก่าเยอะมากที่นี่ดูทุกคน ที่นี่กิ้งก่าเยอะมากครับเขาไม่กินกันนะครับเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เขาคุ้มครองนะครับบอกก่อนใครจะไปกินสี่สิบห้าไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนเลยเตือนไว้นะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรที่เขาปลูกต่างหากนะครับ อือ ก็ผักชีก็มีนะครับพริกก็มี ก็คือที่นี่เขาก็ไม่ซื้อกินแล้วเขาก็เก็บจากเนี่ยจากสวนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อยู่กันง่ายๆนะครับแต่บ้านก็เป็นบ้านแบบ เนี่ยปรับเป็นบ้านไม้ยกพื้นนะครับบ้านน้องก็เป็นบ้านไม้ยกพื้นเพียงแต่ว่าเขาเอาปูนเนี่ยมาฉาบไว้อืม
นี่นี่นี่มะระขี้นกนี่
อืม เก็บกลับอีกแน่
นี่
พี่ยายผมกินนี่นะมันขมยังไงผมหลอกใครหลอกได้หลอกผมไม่ได้นะมาล้างขี้นกเนี่ย
ยิ่งกว่ามาแขวงเมื่อเช้าอีกค่ะ
ไม่ไม่กินจ้ะเนี่ยให้ลูกใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่นี่ลูกใหญ่ๆนี่เอาไหม
พี่ อย่างนี้ยิ่งขมปีเลย
นี่
พี่พี่พี่เก็บไปต้มดีกว่า ผมเคยกินแล้วพี่ผมยังไม่ให้ผมผมไม่ชิม
อันนี้เขาจะลวกกินกับน้ำพริกค่ะ
ใช่ใช่เขาจะลวกกินกับน้ำพริกอร่อยนะเนี่ย
เออใช่ เออพี่เก็บไว้กินก็ได้ครับ
<laughs> อันนี้ผักชีที่จะเม็ดมันที่เขาจะเอาทำพันธุ์แล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คือยายเก็บไม่ทันค่ะ
ครับ อืม
มันก็เลยโต
อืม ไอ้นุ่นที่เก็บกินได้พี่เอาผักชีพี่ผักชีพี่
ผักชีไหมคะ ได้นะคะ
เออ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
พี่พี่พี่ยุพินคุ้มเลยมาบ้านลูกศิษย์ทีเดียวอ่ะคิดดูก็แล้วกัน อันนี้ครูยุพินยังไม่ได้ครับทุกคน โคตรมะนาวเลย พี่ยุพิน เอาไหมเนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ยลูกส้มโอเนี่ย
ใหญ่เลยเหรอ
มะนาวค่ะ มะนาวให้เมล็ด
พี่
โอ้โห
ใหญ่โพด
โอ้ทำไมลูกใหญ่ใหญ่จัง
ไอ้ดูว่าพี่เพียงหัวคนแตกอ่ะ
หอมเลยอ่ะ
เออ
เป็นมะนาวไร้เม็ดอ่ะ
ครับคุ้มค่ามาก
โอ้โหวันนี้มาได้อะไรเยอะ
เออ
ใบมันเยอะค่ะเลยค่ะ
พี่เอาต้นไปก็ได้ไม่มีใครเขาว่าหรอกอย่าว่าแต่ลูกเลย
เยอะไป
เราเดินทางออกมาจากบ้านของน้องกันแล้วนะครับแล้วก็น้องก็พาผมมาดูทุ่งนาซึ่งตรงนี้จะเป็นทางที่รถในหมู่บ้านพวกรถ ไถเนาะ
ใช่ค่ะรถยนต์มอเตอร์ไซค์มาส่วนมากจะเป็นจักรยานค่ะ
วิ่งนะ เออนะครับ มันจะเป็นทุ่งนามันจะเป็นคันนาแล้วแต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้ทำนามันก็วิ่งได้แหละถ้าเกิดช่วงทำนาก็ไม่ได้
ใช่
อันนี้คือไม้ที่บอกใช่ไหมครับที่ว่าจะเอาไปขาย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเราเอามาตากแดดค่ะ
อ๋อเหรอ
ตากแดดให้มันแห้ง
อ๋อนี่น่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่จะเตรียมไปขายนะอ๋อมันก็มีขบวนการที่ว่าจะต้องทำให้เป็นไม้แห้งเนาะ
ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำห้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อน้ำห้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปลูกต้นกล้วยรอบห้วย ก็จะมีตูบอยู่ตรงนั้น
อืม มีตูบก็คือมีกระท่อมมันเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเดินเดินไปดูกันนะครับ อันนี้คือตูบของน้องนะครับ
ใช่ค่ะนี่จะทำไปนั่งพักเลย
ผมก็เลยว่าเออถ้าไม่ได้เรียกกระท่อมใช่ไหมอ๋อก็คือแบบเป็นเพิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่บ้านจะเรียกว่าตูบค่ะ
เพิงธรรมดา เอาที่บ้านเรียกว่าตูบนะครับเอาไว้พักแดดพักร่มเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองนะครับ
เป็นห้วยค่ะ
เป็นห้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เหมือนมองพี่มองว่าเป็นบ่อน้ำธรรมดานะเนี่ย
เป็นห้วยค่ะมันจะโค้งไปนู่นค่ะยาวไป
อ๋อนี่นะ
ใช่ค่ะ
น้ำไม่มีนะมีร่องรอยคนมาหาปลาไว้เนี่ย
ที่บ้านค่ะที่บ้านมาลงไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เอามาถมไว้
อ๋อที่บ้านมาลงหาปลาไปแล้วก็มีแค่นี้เองนะสองแอ่ง
ใช่
โอ้
แล้วก็จะมีห้วยยาวไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าหน้าน้ำหลากก็คือจะเต็มห้วย
เต็มห้วยเลยนะอ๋อนี่คือเป็นห้วยครับรอหน้าน้ำหลากนะครับ จะมีปลาเต็มเลย
ใช่ค่ะแต่นี้แล้ง
แรงมากนะ
ยังไม่มี
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้ต้นกล้วยตาก็ปลูกไว้
ครับ
กล้วยแก่มาก็ไปขายในเมือง
อืม โอ้นกกระปูด
มองไปฝั่งนั้นก็คือบ้านท่าแหนค่ะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เอาไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ใต้ใต้ถุนนี่คือเลี้ยงควายไอ้ใต้ต้นไม้คือควายเต็มเลย
ควายใช่ค่ะอันนี้คือมะม่วงกล้วยค่ะต้นนี้อยู่นานมาก
มะม่วงกล้วย
ใช่ค่ะมันจะเป็นลูกเล็กๆเวลาสุกแล้วก็เขาจะเอาข้าวเหนียวค่ะปั้นยัดเข้าไปในมะม่วงแล้วกินอร่อยค่ะ
อ๋อเหรอมะม่วงกล้วย
ใช่ค่ะมะม่วงกล้วย
ข้าวเหนียวปั้นแล้วยัดไปใน
ใช่เอาเอาข้าวเหนียวค่ะยัดเข้าไปในตัวมะม่วงเอาเม็ดออกแล้วก็ยัดเข้าไปใช่
เอามะม่วง อ๋อ ป้าโถ ไม่น่าเชื่อเลยเว้ยว่าที่นี่จะวิธีดีโอ้ยนู่นเขาอะไรนู่นน่ะ
ไหนคะ
นู่นน่ะที่เป็นเนินๆ
ขาวๆเหรอคะ
เออ
อ่าเป็นโรงโม่หินค่ะที่เขาระเบิดหินที่เราไปแถวแถวที่เก็บผักหวานนะคะ
อ๋อทางนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นอย่างนี้นะ
จะเห็นใช่ค่ะเห็นถึงนี่เลยค่ะ
ลงโม่นะ เออนะทุกคนก็วิธีดีนะครับเนี่ยคล้ายๆบ้านผมสมัยก่อนเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นทุ่งนาจริงๆนะครับเนี่ยแล้วก็แอ่งนงแอ่งน้ำก็คือแบบนี้แหละนี่คือยังมีปลานะครับทุกคนเห็นปลาคือมันเป็นปลาพวกปลาหมอแล้วก็พวกปลากระดี แต่ปลาใหญ่ก็คงมีแต่ว่าเขาจับไปแล้ว
น่าจะไม่มีนะคะ
เหรอ
ดูจากน้ำแล้วไม่น่าจะมีแล้ว
พี่ว่าพี่หาได้จ้ะแต่พี่ไม่กล้าโชว์จ้ะพี่กลัวพี่เปื้อนจ้ะ
เนี่ยจะเงียบ
มันต้องมีเมื่อไหร่ดูเป็นฮุบเนี่ยปลาน้อยอ่ะ เออไม่เป็นไรปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ก่อน วันหน้าพี่จะมาเอา
ค่ะช่วงนั้นที่หน้าน้ำหลากอะค่ะก็คือจะไม่เห็นอย่างนี้เลยค่ะก็คือเต็มเลยค่ะ
เต็มนี้เลยนะน้ำเต็มนะแสดงว่าลึกมากดูดิลึกนะครับทุกคน
ใช่ค่ะเต็ม มาก
อืม นะครับก็ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งกลับมาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกินกันที่บ้านน้องเพราะเมื่อกี้เรากินแค่พอกันหิวแต่ว่าเมนูจริงๆคือเมนู signature เป็นของป่าที่เราไปหาซื้อข้างทางแล้วก็เราเก็บมาจากสวนนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะทำให้กินนะครับทุกคน
อยู่ตรงนี้ก็เห็นดอยม่วงคำนะคะ
อ๋อดอยม่วงขาวเออตรงนู้นไงที่ว่าเป็นดอยสูงๆแล้วก็เป็นดอยที่
ใช่
มีเรื่องเล่าที่เออน่าสนใจมากนะครับไว้ใครมีโอกาสมาลองมาดูครับนะ ลองไม่ผิดหวังนะครับ
อันนี้คือหอมแดงค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีหอมขาว กะปิปลาร้าค่ะ
กะปิกับปลาร้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เกลือ
ใส่เม็ดมะแหลกมะแขก
อ๋อมะแขวนด้วยนะ
นิดนึง ใช่ค่ะนิดนึง
อ๋อมีมะแขวนด้วยครับทุกคนผมก็นึกว่ามีแค่นี้ ที่เด็ดของน้องคือมะแขวนนะครับนี่ ใส่เข้าไป พริกแกงได้แล้วนะครับนี่เหนียวเป็นปั้นเลย
ข้าวยายมานั่นเนาะกับมือนี่นะ
นะครับ ก็ใส่ไปในหม้อ ที่กำลังเดือดๆนี้ครับนี่อืม
เจ้าเนาะ
ล้างครกด้วยแหม
ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับเป็นครับ สาวบ้านนี้ น้ำเดือดแล้วครับ
ใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะ
ไข่มดแดงใส่ไปนะครับทุกคนแหม่ หอมมากเลยจ้ะ นี่ ใกล้จะแล้วเสร็จครับใส่ผักหวานเข้าไป โอ้โหนี่ มาแล้วครับแกงผักหวานครับสดๆจากเตาจ้ะร้อนไหมจ๊ะ
นิดนึง
นิดนึงจ้ะ นะเดี๋ยวเราจะตักแล้วเราก็จะมาให้นางเอกของเราชิมครับนางเอกเราอยู่ข้างนอกครับไปไหนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวเราจะมีผัดเห็ดอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เออ มีเห็ดอีกอย่างนะครับอืม นี่
นี่ค่ะผักหวานสดๆ
น่ากินมากจ้ะ จ้ะ เห็นหน้าคนทำก็รู้ครับว่าเป็นแน่ไม่ต้องดูฝีมือเราผมกินหมดแหละอย่างเงี้ย <laughs> ตาสะลึมสะลือครับจะต้องหาอะไรโดบก่อนทุกคน อ่ะ สโลแกนต้องมาครับโชว์โชว์หน้ากล้องหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ
น่ากินน่ากิน
<laughs>
<laughs> จ้ะ
ไข่มดแดงกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ
อืม เวลาเห็นนี่ใส่เครื่องเทศอะไรบ้างที่น้องใส่ไปเนี่ย
อะไรคะ
เนี่ย
ก็มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วมีน้ำตาลนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็
รสดี
ดีใช่ค่ะ
อืม
ก็มาผัด
ใส่เข้าไป ตอนนี้เห็ดก็เริ่มที่จะสุกแล้วก็เครื่องเทศจะเข้ากับในเห็ดแล้วนะครับ ก็เตรียมยกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่สโลแกนต้องมาครับทุกคน น่ากิน น่ากินจังเลย <laughs> มีสองเมนูที่เร็วมากครับนะมักกี้เป็นเมนูที่ผมอยากกิน
เดี๋ยวใส่จาน
อันนี้เป็นเมนูที่พี่ยุพินอยากจะรับประทานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมานั่งกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยล่ำลาบรรยากาศวันนี้ที่บ้านน้องจูนไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศช่วงท้ายที่มาเที่ยวบ้านน้องจูนครับกับการร่วมรับประทานอาหาร โดยที่จะมีน้องจูนแล้วก็พี่อังเออพี่ยุพิน <laughs> เดี๋ยว อันนี้เป็นลูกศิษย์มากี่ปี
โอ้
ตั้งแต่
พศอะไรลูกหนูจบป หกอ่ะ
อื้อหือ
เอาตั้งแต่ปหกเลย
จำไม่ได้ก็เรียนตั้งแต่
ใช่ค่ะ
จนจนตอนนี้
อนุบาลค่ะ
อนุบาล
ตอนนี้คือปีสี่
ใช่ค่ะปีสี่
ป้าโท
แฟนคลับนับอะไรกัน
น่าเก็บไว้เป็น <laughs> ขึ้นหิ้งน่าเก็บไว้ขึ้นหิ้งคือน่าบูชามากเป็นแม่อะไรครับแม่พิมพ์ของชาติ
เออเป็นแม่พิมพ์เลยเจ้า
อย่าว่าแต่เราว่าแต่ว่าแต่น้องเลย คุณพ่อก็สอนมา
ใช่ใช่สอนพ่อน้องมา
ผมงงมากเลย สอนคุณพ่อน้องมาด้วย
ค่ะ
แสดงว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้ว ต้องต้องต้องดูแลเป็นอย่างดีนะรู้ป่ะน้องจูนต้องดูแลพี่ยุพินเป็นอย่างดีนะ เรียกว่าคุณครูใช่ไหมหรือเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะครูยุพินค่ะ
เออครูยุพินนะถ้าไม่ได้ครูยุพินผมก็ไม่มีนางเอกอย่างนี้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูยุพินเชิญชิมนะครับ
เอาอะไรก่อนดีคะ
มักหลอด
เอามักหลอดเลยนะ
อ๋อ
มักหลอดใครที่เรียกเอาพี่
เอา
เปรี้ยว
ไม่ละ
ผมผมพูดเล่น
มาเลยอะค่ะ
เดี๋ยว
ผมพูดเล่นเอาเลยพี่
อ่าเดี๋ยวขอนี่ก่อนเลยนะคะ ของชอบนะคะนี่นะคะ
เอาเลยครับ
เป็นแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงอะค่ะนี่ค่ะ
เอาเลยครับ
อ่าอันนี้ผักหวานเก็บใหม่ๆนะคะ จากสวนคุณครูจันศรีนะคะ
อ่า อ่า
ที่เราไปเก็บ
นี่เลย
เต็ม
มา
ใช่ใช่แล้ว
ที่เต็มที่เลยพี่
นี่
เนี่ย
นี่
อ้ำสโลแกน
อืมน่ากินน่ากิน
เออ <laughs> ครับ
อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริงนะเนี่ย
เออ
มันหอมหนูใส่ตะไคร้เหรอลูก
ใช่ค่ะใส่
อืม
เออ
ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ด้วยแล้วก็เม็ดมดแดงอ่ะไข่มดแดงมันจะกรุบกรุบในปาก
มันแตกตุบ
อื
เราอืมสุดยอดเมนูนี้
ม น้องก็ทำกับข้าวเก่งมากเร็วมากผมยังไม่ทันได้ทำอะไรน้องเสร็จแล้วอะไรวะ <laughs> จะจะแอบจะแอบไปนู่นไปนี่ไม่ได้เลยน้องทำแป๊บเดียวเสร็จเลย
อืม อืมอืม อ้าวอร่อยจริงเนี่ย อ้าว อันนี้คือเห็ดหอม
ไฟมันแรงด้วยค่ะ
เออ
เห็ดหอม
ไฟมันแรงแล้วไอเห็ด
อ่าเมนูต่อไปนะคะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมบ้านปางมะโอ
อืม
นะอันนี้คือถ้ามาแม่ทะนี่คือเห็ดหอมนี่คือเมนูที่ทุกคนจะต้องได้ทานนะคะ จริงๆแล้วเขาจะใช้ทำได้หลายเมนูเนาะอืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ผัดใส่อะไรนะเมื่อกี้เราซื้ออะไรนะหน่อไม้ฝรั่ง
อ่าหน่อไม้ฝรั่ง
น้ำฝรั่งครับได้
อืม นี่เห็ดหอมก็ผัด อันนี้คือหนูผัดอะไรลูก
ผ่านน้ำมันหอยค่ะใส่พริกใส่กระเทียมเฉยๆเลย
อื
อืม
ค่ะ
มเดี๋ยวเราอืม
ง่าย
ดู
ง่ายๆนะคะ ผัดง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอร่อยไหม
ครับ วันนี้ดูคุณครูกับลูกศิษย์เขาคุยกันด้วยเขาไม่เคยเจอกันมานานแล้วว่ะ
ๆโอ้แทบไม่ได้เจอนะคะตั้งแต่
อืม
เหรอ
จบไปใช่ค่ะ
เหรอโชคดีจังเลยที่
ใช่ค่ะก็จะเห็นกันผ่าน Facebook เฉยๆค่ะ
เออนี่แหละ
อืม
เราเป็นตัวเชื่อมไง
อันนี้เคยกินเห็ดเห็ดหอมสดๆที่ไหนบ้าง
เออ
เคยไหม
เออจำจำไม่ได้ครับแต่แต่ไม่เคยกิน
อร่อยมากอ่ะ เหนียวมันกรุบ
จะหอมนะคะ
เห็ดหอบส่วนใหญ่กินแต่เห็ดที่อยู่บนดอย
กรุบ เอาชิมชิมชิม
อาชิมมั่งชิมมั่ง
เหนียวกรุบมันกรุบมันมันบอกไม่ถูกแล้วมันหวานอ่ะ
จริงเหรอพี่
มันเห็ดสดอ่ะใช่
อือหือ
อืม
คุ้มมากอืม
ใช่ไหม อืมอร่อยนะเนี่ยน้องเขาผัดได้รสชาติพอดีเลย
อร่อยมาก อืม
อืม
นุ่มมาก
อืมใช่แล้ว
กรุบเด้งมาก
อืม
อันถ้าเห็ดหอมสดจริงมันจะรสชาติอย่างเงี้ยค่ะมันจะกรุบกรุบหอม
น้อง อืม
อืม
หอม
มันไม่เหมือนเห็ดหอมแห้งที่เราเอามาแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยแบบนั้น
ใช่ มันจะคนละรสชาติกันไปเลยค่ะ
อืม
อือหือใช่น้องน้องจูนลองไหมเออใช่ปกติที่กินคือเขาจะมาแช่น้ำใช่ไหมเขาแห้ง
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
ไว้มันจะคนละอย่าง
อืม
ใช่
กันเวลาเราไปกินเนี่ย
คนละอย่างอืม
ผมเคยกินแกงเห็ดต้มกับไอเนี่ยหน่อไม้เนี่ยอืม
อืม
อ่า
อืมเป็นไงคะอืมนี่แกง
อืมเป็นไง
มันหงึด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 เลยค่ะ
ต่อไป อืมอืม
เดี๋ยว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 นะขอช้อนนี่ก็ได้นะพี่นะ
อืมเอาเลยค่ะเอา
ได้ค่ะ
อ่ะที่ว่าไอ้ไข่มดส้มกรุบกรอบกรุบกรับนี่นะ
อืม อ่าเอาเลยค่ะ
อ่ะ
ต้องเป็นเต้งๆอย่างนี้นะคะ
อืม
อันนั้นอ่ะพี่ตักใส่มาเต้งเต้งอ่ะเต้งเต้งคำ
เต้งเต้งเลยเต้งเต้ง
คือเต้งเต้งอะไรในภาษาภาษาเหนือเหรอ
เต้งคือหมายความว่ามันโอ้โหเม็ดมันแบบ
เป่งเป่งนะ
มันเป่งๆ
เป่งๆเลยค่ะ
เต้ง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 ครับ
ใช่ค่ะ มันไม่รีบ
ไม่รีบเต้งเต้งภาษาอะไรวะเนี่ย อืม อืม หอมข้าวแกงนะพี่
ใช่ใช่หอมตะไคร้หอมอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วผักหวานมันหวานธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับพี่
เราเก็บสดด้วยค่ะ
อืมอืมเก็บสดๆมา
อือหือ
ถ้าบางที่
กิน
อร่อยมาก
เขาจะเก็บค้างทิ้งไว้แล้วมันจะไม่อร่อยเท่าไหร่
โอ้ย ผักหวานอร่อย ไปทำให้ต่อที่บ้านได้ไหมครับ <laughs> บ้านอาจารย์จ้ะไม่ใช่บ้านพี่จ้ะ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปผัดน้ำมันหอยได้นะ
อืม พี่สอนอะไรเขาเนี่ยทำไมเขาทำไงทำทำอาหารเก่งยังไง
อ๋อทำเป็นเองอยู่แล้วค่ะ
เออเนี่ยเห็นไหม
อืม
ก็ได้ประสบการณ์เยอะมาจากที่อื่นนะอืม
อืม อืมจะได้อีกคำหนึ่งมั้ง
ก็ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะดู
อืมอ๋อเอาเลยค่ะ
อืม
เขาทำบ้างทำเองบ้างไงอะค่ะ
โอ้โหอร่อยมากทุกคนชอบมากเลยไอ้เต้งๆเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเอาคำใหญ่ๆเลยพี่เนตต้องคำใหญ่ๆเลยค่ะอ๋อนั่นเลยค่ะ
ข้าวหม้อหนึ่งก็คงไม่อยู่มั้งดูจากอาการแล้วเมื่อกี้แค่ก๋วยเตี๋ยวมาแค่หนึ่งจาน
อ่าอ่า อืมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกินคำนี้จะล่ำลาบรรยากาศไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะรีบกลับไปไปเรียนนะ
อืม
ใช่เดี๋ยวไปเตรียมตัว
ปีสี่แล้วนะถ้าไม่มีที่ฝึกงานคิดถึงพี่นะจ๊ะ
ใช่ <laughs> เป็นสำนักงานบัญชีนะคะ
<laughs> พี่ เอาเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าไปกับพี่นี่คือรับรองว่าอะ
ทำบัญชีไหม รับทำบัญชีให้พี่เน่ไหม
เออไม่มีคนทำแล้วจ้ะ <laughs> บัญชีนี่คือคุยกันยากมากเลยไอ้เรื่องการเงินการธนาคารนี่พี่ไม่กล้ายุ่งเลยจ้ะพี่ได้แต่อย่างเงี้ยเลยจ้ะมีคนทำแล้วจ้ะ ดูครับอีกคำนะครับ อืม
ปีนี้ลูกดก
อืมเนาะลูกสวยเลย
อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อยเนาะอืม
อืม
ปีนี้ลูกกลมเป้ง
อร่อยมาก นี่เลยหน้านี้ก็คืออาหารประจำฤดูกาลเลย
อืมอร่อยจริง
แกงแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะเนี่ยค่ะ
ผักหวานใส่ไข่มดแดง
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับทำเครื่องได้อร่อยมากเห็นน้องทำแล้วต้องตามสูตรไปทำมั่งนะครับ ก็ เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปก่อนนะครับกับการที่มาบ้านน้องจูนนะครับวันหน้าคงได้มาทำนาด้วยเนาะ อย่างนี้ทำนาไหม
ต้องมาช่วงหน้าฝนนะทำเป็นค่ะแต่ช่วงนี้เขาจะเป็นหยอดแล้วค่ะคือเขา
ทำเป็นนะ
หน้าหยอด
จะไม่แบบหว่านก้าแล้วมามัดเป็นก้าแล้วก็ไปเสียบไม่มีแล้วไม่มีดำนาแล้ว
อืม
เหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นหยอดแล้วก็ปล่อยให้โตอย่างเดียวเลยค่ะ
อืมแสดงว่าทำจริงรู้เลยนะ
อืม <laughs>
นะเก่งมากลูกศิษย์ของพี่นะสอนลูกศิษย์มาดีคุณครูก็เป็นครูที่ดีด้วยนะครับอืม
ขอบคุณค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าขอบคุณน้องจูนมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่พินขอบคุณมากนะไม่มีพี่พินคงไม่มีลูกศิษย์ของพี่มาเป็นนางเอกผมหรอกนะ
โอ้ด้วยความยินดีค่ะ
หาคนใหม่ๆมาเยอะๆนะผมรออยู่
ได้เลยค่ะได้จะมาลำปางเมื่อไหร่บอกมาได้เลยค่ะ
<laughs> อยู่แล้วเนี่ยย้ายสำโรงคมมานี่แล้วพี่
อ่าเนี่ย มาจริงอ่ะ
อ่ะไม่จริงอ่ะ ขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ร้อยห้าสิบบาทเสียตังค์แล้วโทษทีนะครับ อ่ะ ว่าจะไม่ซื้ออะไรนะครับโดนไปสามอย่างนะครับ ขอบคุณครับ ไปต่อ